หมดปัญหาแสงสว่างไม่เพียงพอจุดมืดเต็มสนาม ค่าไฟพุ่งด้วยไฟสนามกีฬา แปดร้อย วัตต์รุ่น Pro Stadium ไฟสนามมาตรฐานที่สนามเอกชนสนามราชการเลือกใช้ครับ หากท่านเคยเจอปัญหาสนามสว่างไม่พอจุดมืดเต็มสนาม ค่าไฟพุ่งกำลังมองหาไฟสนามที่สว่างจริงใช้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เราแนะนำรุ่นนี้ครับ Pro Stadium แปดร้อย วัตต์ครับ ตัวนี้เราก็บอกว่าติดแล้วจบครับ ตอบโจทย์ทั้งสนามเอกชนและหน่วยงานราชการครับ จากประสบการณ์ที่ติดตั้งไฟสนามมาสิ่งที่เจอบ่อยคือไฟสนามส่องไม่ถึงพื้นแสงไม่พอลูกค้าเตะบอลไม่สนุกไฟกระจายไม่ดีมีจุดมืดครับ รุ่น Pro Stadium แปดร้อย วัตต์ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นครับ ด้วยคุณสมบัติพิเศษครับ ชิปไฟเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ สามศูนย์สามศูนย์ ตัวนี้เป็นชิปไฟแบบชิป canopy ไฟปั๊มน้ำมันเลยครับ ให้ค่าความสว่างสูงถึง สาม เท่านะครับ แล้วก็ยังมีเลนขยายตัวนี้ก็ช่วยให้ไฟนั้นส่องสว่างพุ่งไกลครับ ตัวนี้มุมกระจายแสง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ทั้งพุ่งด้วยแล้วก็กระจายแสงด้วยนะครับ แล้วก็การกินไฟกินไฟน้อยด้วยคุณสมบัติพิเศษตัวนี้นะครับ body นะครับ เป็น body อลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะครับ ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ตัวขานะครับ สามารถที่จะปรับองศาได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับ ตัวขาเราให้มาสองด้านเลยนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็เจาะรูมาให้ ห้า รูด้วยกันนะครับ เพื่อเอาไว้ปรับยึดนะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อก ตัวด้านหลังก็จะเป็น heat sink เป็นอลูมิเนียมครับ ตัวนี้ก็จะระบายความร้อนได้ดีครับ ตัวนี้จะรับความร้อนจากชิปไฟนะครับ เวลาเปิดไฟไฟก็จะส่งผ่านความร้อนมาที่ด้านหลัง เวลาเปิดลมก็จะพัดนะครับทำให้โคมไฟน้ำเย็นตัวเร็วขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานได้นานขึ้น ส่วนสายไฟก็จะมี สาม เส้นนะครับ มีลาย neutral และก็กาวนะครับ แล้วก็ตัว driver อยู่ด้านหลังนะครับทำให้ง่ายต่อการบำรุงรักษานะครับ เวลาที่ตัวใดตัวหนึ่งเสียเราก็สามารถที่จะเปิดเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ส่วนตัวชิปไฟก็สามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะ driver เปลี่ยนเฉพาะชิปด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ การติดตั้งก็ติดตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดขาเข้าไปนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ออกแบบมาให้เหมาะกับสนามกีฬาขนาดใหญ่นะครับ สนามฟุตบอล สิบเอ็ด คนนะครับ ติดเสาสูงที่ สิบสองถึงสิบห้า เมตร หรือจะติดเสาไฮแมสก็ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สองร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ แปดร้อย วัตต์นะครับ มาดูค่าความสว่างตอนกลางคืนครับ นี่ฮะ เวลาเปิดไฟครับ ไฟก็จะพุ่งออกไปข้างหน้านะครับ พุ่งออกไปข้างหน้า แล้วก็การกระจายแสงนะครับ ก็จะกระจายได้กว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้ทั้งพุ่งทั้งกระจายนะครับ โดยมุมกระจายแสงอยู่ที่ ค่าความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนต่อวัตต์นะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาเอาไปติดตั้งสนามฟุตบอลขนาดใหญ่ครับ ก็จะใช้โคมไฟไม่เยอะนะครับ แล้วก็กินไฟน้อยให้ค่าความสว่างที่สูงขึ้นนะครับ โคมไฟรุ่นนี้ครับ แปดร้อย วัตต์สามารถส่องได้ไกลถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับ จึงเหมาะกับการเอาไปติดสนามบอลหรือสนามไดกอล์ฟ แล้วก็บริเวณที่ต้องการค่าความสว่างสูงๆนะครับ สำหรับเจ้าของสนามอยากอัปเกรดระบบไฟฟ้าให้สว่างถึงพื้นแบบมืออาชีพครับ แนะนำรุ่นนี้ครับ Pro Stadium แปดร้อย วัตต์จาก LEDMASTER ครับ เรายินดีให้คำแนะนำพร้อมเข้าดูหน้างานจริงนะครับ จบที่เรางบไม่บานปลายนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อที่ข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ